นั่งเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร <laughs> อะไรจะกรี๊ดขนาดนั้นเวอร์วังเขากำลังเดินขึ้นไปเพื่อจะไปขึ้นแพกันนะทุกคนอ่าล่องแพมาเลย ไปแล้วปล่อยแล้วนะ <laughs> ปล่อยแล้วนะ
ดีไซน์คือนั่งอย่างเงี้ยไม่ไปไหนแต่หนู
<laughs>
ตายดูหาจะรู้
หนักไง เอาเอาเอา เอาเอาเฮ้ยจับเชือกไว้จับเชือกไว้เร็วเร็วแพไปแล้วแพไปแล้ว เฮ้ย
กูช่วยด้วย
หน้าเป็นตุ่มอะไรเนี่ย
ตุ่มอะไร
เนี่ยจริงอันนี้พูดจริงหันมาก่อน เฮ้ย
ตุ่มอะไรไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตัวอะไรกัดหรือเปล่าลูกนี่หนึ่งสองนี่อีกเนี่ยสามตุ่มเลย
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แม่กุ้งพาดีไซน์มาเที่ยวที่ฝายนอนอำเภอแม่วางนะคะ ทุกคนวันนี้เรานัดกับพี่เกลลี่ไว้นะอ่ะพี่เกลลี่บอกว่ามาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาพี่เกลลี่กันค่ะทุกคนนั่นไงเจอแล้วนี่นะทุกคนเราเจอพี่เกลลี่แล้วนะคะอ้าว นี่พี่เกลลี่พี่เกลลี่เปียกยัง เอ้ยไปเปียกกัน ไปใส่รองเท้ามาเลยเพราะว่ามันมีหินนะนี่ โอ้น้ำไหลน่าเล่นมากทุกคน น้ำเย็นมาก ดีไซน์ถอดแมสก็ได้นะลูกเอาแมสเก็บไป มาดีไซน์เร็วเฮ้ยดีไซน์น้ำไหลแรงกว่านะดีไซน์จับมือแม่เร็ว ดีไซน์จับมือแม่เย็นไหมพี่บ๊ายบายพี่เกลเปียผมพี่เกลเปียผมเดี๋ยวพี่เกลตามมา มาตามมาเร็ว น้ำไหลอย่างแรงอ่ะ อุ้ยดีไซน์น้ำใสมากเลยดูดิ อุ้ยอย่างเย็นดีไซน์ แม่นั่งแล้ว ไม่มีอะไรในกระเป๋านะ อุ้ยอย่างเย็นนั่งนี่นะข้างแม่นี่ นี่เป็นไงนั่งก้อนหินนุ่น พี่เกลมาแล้วพี่เกลแล้ว ใช่น้ำไหลแรงมากแล้วน้ำเย็นมาก คือแบบแค่นั่งลงในน้ำอ่ะไม่ร้อนเลยอ่ะหายร้อนเลยอ่ะนั่งลงไปเลยดีไซน์นั่งเลย น้ำอย่างเย็นอ่ะพี่เกลเย็นไหม ดีไซน์นั่งลงเร็วแม่นั่งลงแล้วเนี่ย <laughs> นั่งไปเลย <laughs> มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงฮะ
เย็น
<laughs> นั่งลงไปเลยโอ้เปียกแค่นี้เอง นั่งเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร <laughs> อะไรจะกรี๊ดขนาดนั้นเวอร์วัง
เย็นนะ
<laughs> นั่งเลยพี่เกลนั่งเลย <laughs> อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะแม่กุ้งเช่าแพนะทุกคนนี่เป็นแพยางแบบนี้นะสีฟ้านะเดี๋ยวจะให้เกลลี่กับดีไซน์นะล่องแพนะทุกคนนะมาดูกันนี่เขากำลังเดินขึ้นไปเพื่อจะไปขึ้นแพกันนะทุกคน อ่ะล่องแพมาเลย นี่นะเดี๋ยวคุณลุงจะแพมาผูกให้นะ ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โห มาแล้วไปแล้วปล่อยแล้วนะ <laughs> ปล่อยแล้วนะ รออย่างไว <laughs> เฮ้ยจับเชือกไว้จับเชือกไว้เร็วเร็วแพไปแล้วแพไปแล้ว แพไปแล้วแพไปแล้ว <laughs> นู่นนะเราจะย้ายที่ผูกนะทุกคนไปผูกตรงนู้นตรงหินนะทุกคนไม่จมไม่จมพ่อป๋องดึงไป
บอกดึงไป
<laughs> นี่แหละนี่แหละก้อนเล็กก็ผูกได้แล้วมั้งอยู่ไหมก้อนเล็กอ่ะ อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะเราจะย้ายแพไปที่ร่มกันนะทุกคนปะเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะเดี๋ยวถ้าเราย้ายไปที่ร่มเสร็จแล้วนะเราจะมาใช้ชีวิตอยู่บนแพกันนะคะทุกคนไปไปดูกัน นี่นะทุกคนเราจะย้ายมาตรงนี้นะเราจะเอาแพมาผูกตรงนี้นะทุกคนนี่นี่ไงเรามาผูกกับรากไม้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนั้นมันมีอะไรก็ไม่รู้ข้างใต้อ่ะ
มีหินค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเอามาผูกตรงนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> เป็นไงคะดีไซน์เป็นไง หนูน้องธันวาทำหน้า ลงไปเลย <laughs> โอ้โหเปียกทั้งตัวเลยค่ะดีไซน์
ตัว
เอ้า ดีไซน์เดี๋ยวก่อน หน้าเป็นตุ่มอะไรเนี่ย
ตุ่มอะไร
เนี่ยจริงอันนี้พูดจริงหันมาก่อน เฮ้ย
ตุ่มอะไรไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตัวอะไรกัดหรือเปล่าลูกนี่หนึ่ง สองนี่อีกเนี่ยสามตุ่มเลย
ตัวอะไร
เฮ้ย พี่เกลก็เป็นเหรอเมื่อกี้เห็นพี่เกลพี่เกลเนี่ยเห็นหน้าน้องไหม
อ่าฮะเห็น
เออเป็นอะไรไม่รู้สามตุ่มเลยอ่ะ
หนูก็เป็น
ไหนหนูเป็นตรงไหนอ่ะ
เนี่ยแดงเวลาเล่นน้ำตุ่มจะขึ้น
เออ แสดงว่ามันมีตัวอะไรกัดหรือเปล่าเมื่อกี้แม่เกดก็โดนนะ ทำไมอะคะ ยังไงอะ
คือแบบหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมดิฉันคือนั่งอย่างเงี้ยไม่ไปไหนแต่หนู
ไหน <laughs>
ใช่ดูค่ะก็รู้
หนักไง เอาเอาเอา เอา จมน้ำ จมน้ำตื้น
จมน้ำตื้นน้ำไหลแรงมาก
จมน้ำตื้น ใช่ น้ำไหลแรงมาก โอ้ดูดีไซน์ดีไซน์ต้องมานั่งตั้งแต่ตรงนี้ไป มาเร็ว มานั่งเร็ว
เพื่อน
แงวกลับไปถึงบ้านไปแช่เลยนะ ใครจะนั่ง
ไปนั่งอันนี้
มานั่ง จะปล่อยแล้วนะ เตรียมนะ หนึ่ง สอง สาม ไป <laughs> ช้าว่ะ พี่เกลหนัก
แล้ว กูช่วยด้วยใครเหยียบมือพี่
หวังดี จากหวังดี เหยียบมือซะงั้น อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ challenge กันนะ วันนี้นะแม่กุ้งกับมี่เกดนะ
ไปล่าท้าผี
มี challenge กินข้าวเย็นกลางป่าร้างให้ดีไซน์กับเกลลี่ทำนะทุกคน
ป่าไหน
อาจจะเป็นยังไงนะ จะไปป่าร้างที่ไหนน่ากลัวแค่ไหนนะ ติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย